หลังจากที่โทกะรู้ว่าดยุกที่ดูแลลานประลองเลือดคิดที่จะเล่นไม่ซื่อกับการประลองรอบสุดท้ายของอีฟที่กำลังจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้โทกะเลยไปพบกับอีฟอีกครั้งโทกะก็บอกพวกเราเลิกเสแสร้งกันดีกว่าฉันรู้นะว่าเธอรู้ที่อยู่ของแม่มดต้องห้ามอีฟที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกข้านั้นไม่รู้ที่อยู่ของแม่มดต้องห้ามหรอกในตอนนั้นเซรัสก็ได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับที่บอกคำพูดเมื่อกี้นี้โกหกสินะคะที่บอกว่าไม่รู้ที่อยู่ของแม่มดต้องห้ามอีฟที่เห็นเซรัสก็เตรียมพร้อมที่จะสู้อีฟก็ถามนี่พวกเจ้าต้องการอะไรกันแน่โทกะก็บอกดยุกผู้ดูแลลานประลองเลือดกำลังวางแผนที่จะจัดการกับเธอในงานประลองเลือดในวันพรุ่งนี้อีฟที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกถ้าหากเป็นเรื่องจริงแล้วทำไมพวกเจ้าถึงต้องมาช่วยข้ากันโทกะก็บอกถ้าหากเธอที่รู้ที่อยู่ของแม่มดต้องห้ามตายไปฉันก็แย่น่ะสิโทกะก็ได้เสนอให้วางแผนลักพาตัวเด็กสาวที่อีฟต้องการช่วยแล้วหนีออกไปจากเมืองนี้พร้อมกับพวกเขาอีฟที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกห้ามแตะต้องเด็กคนนั้นนะถ้าไม่อย่างนั้นข้าไม่ไว้ชีวิตพวกเจ้าแน่โทกะก็บอกพวกเขาไม่คิดที่จะทำอะไรเด็กคนนั้นหรอกเขาก็แค่อยากจะบอกสถานการณ์ทั้งหมดให้กับเธอได้รู้ว่าตอนนี้สถานการณ์นั้นเป็นยังไงเซรัสก็บอกฉันรู้นะคะว่าตลอดสองปีที่ผ่านมาคุณต่อสู้เพื่อเด็กคนนั้นแต่อีฟที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกข้าขอบคุณที่มาแจ้งข่าวให้ทราบแต่ข้านั้นหนีจากลานประลองเลือดไม่ได้หรอกเพราะต่อให้ข้าหนีไปข้าจะหนีไปไหนล่ะหากไม่ใช้ระบบเพื่อให้ได้รับอิสรภาพมาข้าและเด็กคนนั้นก็ต้องถูกไล่ล่าไปตลอดถ้าแค่ตัวข้าละก็ข้าก็ไม่คิดมากหรอกแต่ข้าจะให้เด็กคนนั้นตกอยู่ในอันตรายไม่ได้โทกะที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกมันจะไปยากอะไรล่ะเรื่องที่ซ่อนก็ไปหาแม่มดต้องห้ามเพื่อให้ช่วยก็ได้นี่หากเป็นที่นั่นละก็พวกของดยุกคงจะไม่สามารถตามไปได้แน่แต่อีฟก็บอกเป็นไปไม่ได้มันนั้นไม่มีใครสามารถไปถึงส่วนลึกของเขตมารสีทองได้โทกะที่ได้ยินแบบนั้นก็มั่นใจว่าอีฟคงจะรู้ที่อยู่ของแม่มดต้องห้ามจริงๆเพราะไม่งั้นเธอคงจะไม่พูดแบบนี้ออกมาแน่โทกะก็บอกถ้าหากพวกเราเดินทางไปด้วยกันพวกเราก็น่าจะไปถึงได้ไม่ยากเธออยากลองเดิมพันดูไหมล่ะอีฟที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกผู้หญิงคนนั้นดูท่าทางเป็นนักดาบฝีมือดีแต่เจ้าล่ะจะมีฝีมือสักแค่ไหนกันโทกะก็บอกเขานี่แหละคือคนที่สังหารห้านักรบมังกรแต่อีฟที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่เชื่อ ไม่รู้ว่านี้จะเป็นหลักฐานได้หรือเปล่าแต่ลองดูหน่อยก็แล้วกันพอพูดจบโทกะก็ได้ใช้ skill เหน็บชาใส่อีฟทำให้อีฟไม่สามารถขยับตัวได้นี่มันอะไรกันอีฟนั้นก็พยายามที่จะขยับตัวแต่โทกะก็ได้เตือนอย่าฝืนขยับตัวจะดีกว่าเพราะหากพยายามฝืนเคลื่อนไหวในตอนที่อยู่ในสภาพนี้แล้วก็อาจจะทำให้ร่างกายได้รับบาดเจ็บได้อีฟที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกไม่จริงน่าพลังแบบนี้มันมีอยู่ด้วยหรอโทกะก็บอกก็ต้องขอบคุณพลังนี้แหละนะที่ทำให้คนอ่อนแออย่างฉันสามารถจัดการกับมนุษย์ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดได้จากนั้นเซรัสก็ได้เปิดเผยตัวจริงพร้อมกับที่บอกคนที่ห้านักรบมังกรกำลังตามล่าก็คือดิฉันเซรัสแอดเรนอีฟที่รู้แบบนั้นก็ตกใจจากนั้นโทกะก็ได้คลาย skill เหน็บชาให้กับอีฟพร้อมกับที่บอกเธอจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เรื่องของเธออีฟก็บอกถึงพวกเจ้าจะพิสูจน์ให้ข้าเห็นแล้วแต่มันก็ไร้ประโยชน์อยู่ดี ยังไงซะ พรุ่งนี้ข้าก็จะต้องเข้าร่วมลานประลองเลือดให้ได้ ข้าจะเอาชนะในลานประลองเลือด และคว้าอิสรภาพมาด้วยตัวของข้าเอง ชีวิตของข้าเวียนว่ายอยู่ในลานประลองเลือดมาโดยตลอด หากจะให้ข้าเชื่อระหว่างเจ้ากับลานประลองเลือดแต่ก็ข้าขอเชื่อในลานประลองเลือดจะดีกว่า โทกะที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกแล้วเธอคิดหรอ หากเธอเอาชนะลานประลองเลือดในวันพรุ่งนี้ได้แล้วดยุกจะรักษาสัญญาจริงๆ เท่าที่ได้ยินมา ดูเหมือนว่าดยุกนั้นจะไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่เลยนะ อีฟที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก เรื่องนั้นข้าเองก็ไม่รู้หรอก แต่ที่ผ่านมาพอข้าทำผลงานได้ข้าก็ได้รับรางวัลเป็นการตอบแทนเสมอดยุกเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่มีทางโหดเหี้ยมอย่างที่เจ้าว่ามาหรอก โทกะที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก ช่างอ่อนประสบการณ์ซะจริงๆ ทำไมเธอถึงต้องยึดติดกับลานประลองเลือดขนาดนั้นด้วย หรือว่าเรื่องทั้งหมดที่เธอกำลังพูด เธอกำลังพูดบอกกับตัวเองที่กำลังลังเลอยู่อย่างนั้นหรอ อีฟที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับชะงัก แต่โทกะก็ได้บอก งั้นเอาเป็นว่าเขาขอโทษด้วยแล้วกัน ที่พูดจาเสียมารยาทไปตั้งเยอะ ขอให้โชคดีในการประลองในวันพรุ่งนี้นะ อีฟที่ได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจ ทำไมเจ้าถึงได้ปล่อยข้าไปง่ายๆกันล่ะ โทกะก็บอก พวกเขาวางแผนที่จะหนีออกไปจากที่นี่ในช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้ เอาเป็นว่าพวกเขาสองคนจะรออยู่ตรงสะพานที่หน้าประตูใหญ่ก็แล้วกัน พอพูดจบโทกะกับเซรัสก็ได้เดินจากไป ปล่อยให้อีฟยืนงงอยู่ตรงนั้นคนเดียว และในขณะที่โทกะกับเซรัสกำลังเดินผ่านไปในเมือง ทั้งสองคนก็ได้เจอเข้ากับพวกลัทธิอาชินโตะที่กำลังป่าวประกาศบอกกับชาวเมือง ว่าพวกเขาเป็นผู้กอบกู้แห่งอูซ่าที่สามารถจัดการกับห้านักรบมังกรได้ ซึ่งพวกอาชินโตะก็ได้ไล่สาปคนไปทั่ว ใครที่ไม่เชื่อและพูดจาดูถูกก็จะถูกสาปโทษฐานที่มาดูถูกท่านมูอาจิที่เป็นผู้นำของพวกเขา โทกะกับเซรัสที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไร และได้เดินผ่านไป พอเดินมาได้สักพักก็ได้เจอกับพวกอาชินโตะอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังฝืนใจสาวคนหนึ่งอยู่ เซรัสที่เห็นแบบนั้นก็คิดที่จะเข้าไปช่วย แต่โทกะก็ได้ห้ามเอาไว้พร้อมกับที่บอก เดี๋ยวตรงนี้เขาเป็นคนจัดการเอง พอพูดจบโทกะก็ได้ใช้ skill Berserk กับ skill Dark ใส่พวกอาชินโตะทำให้พวกอาชินโตะนั้นตีกันเอง จากนั้นโทกะกับเซรัสก็ได้เดินจากไป ตัดมาในตอนเช้ามืดโทกะกับเซรัสก็ได้มายืนรออีฟอยู่ที่สะพาน ตัดมาทางด้านอีฟ อีฟนั้นก็คิดหนักว่าจะเอายังไงดี และเพื่อเป็นการพิสูจน์คำพูดของโทกะ เธอก็เลยคิดที่จะไปถามกับดยุกเพื่อยืนยันว่าหากเธอชนะการต่อสู้ในวันพรุ่งนี้ เธอจะได้รับการปล่อยตัวหรือไม่ แต่พอเดินมาถึงหน้าห้องดยุก อีฟก็ได้ยินเสียงของดยุกกำลังคุยอยู่กับลูกน้อง ดยุกก็บอกการต่อสู้ในวันพรุ่งนี้ให้ฆ่าอีฟสปีดซะ ก่อนการต่อสู้นักรบโลหิตจะต้องดื่มน้ำจากจอกศักดิ์สิทธิ์ให้เอายาชาใส่ไปในจอกของอีฟซะ และพอมันตายในวันพรุ่งนี้ เราจะถลกหนังของมันและเอามาสวมใส่ให้กับนักรบที่เอาชนะมันได้ เพื่อปลุกปั้นให้เป็นนักรบที่สามารถเอาชนะมนุษย์สมิงได้ แต่ลูกน้องก็ได้ถาม แล้วเด็กที่อยู่ที่ร้านอาหารนะครับ จะเอายังไง เพราะเด็กคนนั้นแท้ๆอีฟสปีดเลยต่อสู้ในสังเวียนเลือดได้นานขนาดนี้ แต่ยุคที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกข้ากะว่าจะรับเลี้ยงเด็กคนนั้นละนะ เพราะอีกไม่นานเด็กคนนั้นก็จะโตมาเป็นสาวสวย ข้าจะรับมาสอนให้เป็นงานซะก่อน พอข้าเบื่อแล้วก็ค่อยเอาไปขายให้กับพ่อค้าทาส ทางด้านอีฟที่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดก็คิดในใจ ท่านโทกะพูดถูกจริง ๆ ด้วย อีฟนั้นก็ได้รีบเดินกลับห้องเพื่อไปเตรียมตัวหนีออกไปจากที่นี่ แต่ระหว่างทางเธอก็ได้ไปเจอกับชายคนหนึ่งซึ่งชายคนนี้ก็มีชื่อว่าโมอาจิเป็นหัวหน้ากลุ่มลัทธิอาชินโตะโมอาจิที่เห็นอีฟก็บอกผมจะตั้งหน้าตั้งตารอดูการต่อสู้ของคุณในวันพรุ่งนี้นะครับอีฟนั้นก็ตอบรับแต่แล้วในตอนนั้นพวกอาชินโตะกลุ่มหนึ่งก็ได้วิ่งมาบอกกับโมอาจิว่าตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับอีฟที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรรีบเดินกลับห้องไปเก็บของและออกไปหาโทกะกับเซรัสที่สะพานทันทีพออีฟได้มาเจอกับโทกะอีฟก็บอกเป็นอย่างที่เจ้าพูดเอาไว้จริงๆด้วยโทกะก็บอกไม่เป็นไรไม่มีปัญหาจากนี้พวกเราจะต้องไปพาตัวเด็กคนนั้นมาใช่ไหมอีฟนั้นก็ตอบรับจากนั้นอีฟก็ได้เดินทางไปร้านที่ลิซทำงานอยู่ซึ่งในตอนนี้ลิซก็กำลังถูกเจ้าของร้านทำร้ายอยู่อีฟที่เห็นแบบนั้นก็โมโหมากเพราะที่ผ่านมาเธอนั้นไม่รู้มาก่อนเลยว่าลิซโดนทำร้ายแบบนี้อีฟก็คิดที่จะปลิดชีพเจ้าของร้านแต่เจ้าของร้านก็ได้ก้มหัวขอร้องฉันนั้นไม่ได้ตั้งใจฉันถูกท่านดยุกว่าจ้างมาให้สั่งสอนเด็กคนนี้ได้โปรดไว้ชีวิตฉันเถอะฉันนั้นจะไม่บอกใครว่าคุณพาลิซหนีไปอีฟก็ได้บอกกลับลิซเรานั้นต้องเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยลิซเธอจะหนีไปกับฉันไหมลิซก็บอกไม่ว่าพี่สาวจะไปไหนเธอก็พร้อมที่จะไปด้วยค่ะอีฟที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้หันไปบอกกับเจ้าของร้านจงบอกกับทุกคนว่าอีฟสปีดมุ่งหน้าไปทางใต้เพื่อค้นหาตัวลิสเบตที่จู่ๆก็หายตัวไปเจ้าของร้านที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับเข้าใจแล้วฉันจะบอกทุกคนตามนั้นแน่นอนค่ะฉันขอโทษด้วยนะลิสจังที่ฉันทำร้ายเธอลิสที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ขอบคุณเจ้าของร้านสำหรับทุกสิ่งที่ผ่านมาเจ้าของร้านก็ได้ร้องไห้พร้อมกับที่บอกเดินทางปลอดภัยนะลิสแต่ก่อนที่อีฟกับลิสจะเดินออกจากร้านโทกะก็ได้เดินเข้ามาในร้านพร้อมกับที่สวมหน้ากากราชาแมลงโทกะก็ได้ทุบกำแพงจนเกิดเสียงดังจนทำให้ลิสนั้นตกใจโทกะก็ได้ขอโทษลิสที่จู่ๆก็ทำเสียงดังขึ้นมาโทกะก็บอกให้อีฟพาลิสล่วงหน้าไปก่อนได้เลยเดี๋ยวเขาสสางธุระทางนี้เสร็จแล้วจะรีบตามไปซึ่งโทกะนั้นก็ดูออกว่าเจ้าของร้านนั้นพูดโกหกและคิดที่จะเอาเรื่องของพวกเขาไปบอกกับดยุกแน่นอนและที่โทกะรู้ก็เพราะเขาเห็นปฏิกิริยาของลิสในตอนที่เขาทุบกำแพงจนเกิดเสียงดังในตอนนั้นลิสมีอาการตื่นกลัวแสดงว่าเจ้าของร้านนั้นใช้เสียงดังและทุบตีลิสอยู่ตลอดพอลิสได้ยินเสียงดังเธอก็เลยเกิดอาการหวาดกลัวโดยอัตโนมัติเหมือนกับตัวของเขาในตอนเด็กที่ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายและทุบตีมาโดยตลอดโทกะที่รู้ว่าเจ้าของร้านทำแบบเดียวกันกับพ่อเลี้ยงของเขาก็โมโหแบบสุดๆโทกะก็ได้ใช้ skill เหน็บชาติดพิษและ dark ใส่เจ้าของร้านพร้อมกับที่ใช้มีดปลิดชีพเจ้าของร้านไปเพื่อทำทีให้กับเหมือนถูกปล้นและฆ่าชิงทรัพย์หลังจากที่สสางทุกอย่างเสร็จโทกะก็ได้ตามพวกอีฟมาจากนั้นทุกคนก็ได้แนะนำตัวกันและในระหว่างที่กำลังเดินออกไปนอกเมืองอีฟก็ได้บอกกับโทกะข้านั้นเชื่อใจและจะยอมบอกที่ซ่อนของแม่มดต้องห้ามให้กับเจ้าได้รู้แล้วแต่ก่อนหน้านั้นข้าขอถามอะไรเจ้าหน่อยจะได้ไหมเจ้าอยากจะพบกับแม่มดต้องห้ามไปทำไมกันโทกะก็ได้บอกไปตามตรงเขานั้นมีตำราเวทอยู่เล่มหนึ่งภายในนั้นถูกเขียนด้วยตัวอักษรโบราณเขาเลยอยากจะให้แม่มดต้องห้ามช่วยอ่านอักษรโบราณนั้นให้อีฟที่ได้ยินแบบนั้นก็ถามนี่เจ้าไม่คิดที่จะทำร้ายแม่มดต้องห้ามใช่ไหมโทกะก็บอกถ้าหากฝ่ายนั้นไม่ทำร้ายเขาก่อนเขาก็ไม่ทำร้ายใครจากนั้นทั้งสี่คนก็ได้มาขึ้นม้าที่โทกะกับเซรัสซ่อนเอาไว้และออกเดินทางต่อทันทีแต่พอเดินทางมาได้สักพักโทกะก็ได้สังเกตเห็นทหารที่อยู่ในป่าที่กำลังไล่ตามพวกเขามา ดูเหมือนว่าจะรู้ตัวเร็วกว่าที่คิดแฮะอีฟที่เห็นแบบนั้นก็ได้ขอโทษโทกะเพราะก่อนที่เธอจะออกมาเธอได้เจอเข้ากับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามูอาจิชายคนนั้นน่าจะคาดการณ์ได้ว่าเธอกำลังคิดจะหนีก็เลยรีบเคลื่อนไหวอย่างทันท่วงทีโทกะที่ได้ยินชื่อของมูอาจิก็นึกขึ้นมาได้เจ้านั่นคือหัวหน้าสินะฉันนั้นมีแผนเดี๋ยวพวกเราจะจัดการพวกมันที่นี่เพื่อให้พวกมันตามเรามาไม่ได้จากนั้นทั้งสี่คนก็ได้ลงจากม้าโทกะก็ได้เอาคบเพลิงติดไว้ที่หลังม้าและให้ม้าออกวิ่งไปเรื่อยๆเพื่อหลอกให้ทหารที่ไล่ตามมานั้นสับสนซึ่งพวกทหารที่ไล่ตามมาก็ได้ไล่ตามม้าที่ติดคบเพลิงไปโทกะก็ถามกับเซรัสที่เฝ้าสังเกตการอยู่กลุ่มที่ไล่ตามม้าไปมีพวกลัทธิอาชินตอยู่ไหมเซรัสก็บอกว่าไม่มีอีฟก็บอกกลุ่มที่ไล่ตามไปน่าจะเป็นกองทัพส่วนตัวของดยุคโทกะที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกงั้นกลุ่มต่อไปก็น่าจะเป็นกลุ่มของลัทธิอาชินโตสินะโทกะก็บอกให้อีฟพาลิตไปซ่อนอยู่ในป่าด้านหลังก่อนเดี๋ยวทางนี้เขากับเซรัสจะเป็นคนจัดการเองอีฟที่ได้ยินแบบนั้นก็จะอยู่สู้ด้วยแต่โทกะก็บอกไม่ได้หากเธอมาร่วมต่อสู้ด้วยแล้วใครจะปกป้องลีตระพอพูดจบโทกะก็ได้สวมหน้ากากราชาแมลงและเตรียมเข้าปะทะกับกลุ่มของพวกมูอาจิทันที
真正面からぶつかって勝てない相手なら、こっちが勝てそうな領域へ引きずり込めばいい。
さあ、始めようか。